โอ้ ดูครับพี่น้อง หนึ่งสอง สามครับผม เดียวสามแต้มเลยครับผม ครับโอ้ น่าจะแปดขีดอยู่ครับ โอ้เกือบโลอยู่นี่ครับผมว่า โอ้ สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีไอ้น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม ตื่นเช้ามาก็ ได้ยินแต่ข่าวบดีเนาะครับพี่น้องช่วงนี้เนาะ แต่รู้โตนครับพี่น้องเฮาที่ประสบภัยนะครับ อัตเตอร์ช็อคแล้วก็ตึกถล่มนะครับโอ้ย เห็นข่าวแล้ว น้ำตาคลอนะครับพี่น้องเบิ่ง บ่คิดว่ามันสิมาเกิดกับประเทศเฮานะครับ ผมก็สี่สิบกว่าปีหัวแต่เคยได้ยินนี่นะครับพี่น้องว่าประเทศไทยเฮา ประสบภัย แผ่นดินไหวแบบนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องสุขุทุกคนที่ประสบภัยครับผม อย่างไรมาลุ้นกันครับผม ว้ายพี่น้องเลย ผมเพิ่นเอา ใบไม้นะครับไปโปกผมมองไปก็บ่เห็นท่านได้ครับ เกียดเดินอ้อมครับพี่น้อง จักลั่นบ่ลั่นครับพี่น้อง มันบ่เห็นครับใบไม้มันบังครับนะ นี่มาเบื้องล่างนี้ก่อนครับ หรือย่างข้ามเหรอครับพี่น้อง ทางยุทธใต้ผมก็เริ่มย้ายขึ้นมาทางนี้หลายแล้วครับมันน้ำแห้งครับพี่น้อง ยังอยู่ดีครับผม โอ้ลั่นต่อไปลั่นครับพี่น้อง ลั่นครับลั่น ว้าพี่น้อง ลั่นแต่ว่า มีมาก้อนแล้วครับผม มายามก้อนแล้วครับ นะครับ หินนี่ตะกี้ผมวางอย่างซี่ครับนี่ ผมวางลายเงาเอามาทับไว้จังซี่ให้ครับ เบิ่งกันครับว่า ปลามันสิหยังบ่ครับหรือว่าจังใด เบิ่งกันครับพี่น้อง หยังให้เฮาบ่ หรือเพื่อนเอาไปก็แล้วครับ โอ้หยังครับหยังหยังได้ยินเสียงดีแล้วครับ สงสัยเปิดเบิ่งซื่อๆครับผมว่า โอ้อย่างอยู่ครับ เต็มงามอยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับผม ไปห่างไว้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ลุ้น มื้อเสาร์หรือกับไม่ก็มื้อแรงครับมาลุ้นกันใหม่ เดี๋ยวไปยามหลังที่ในข้อนไม้ที่เลี้ยวไม่เห็นก็ครับพี่น้อง แต่ตัวนั้น เลี้ยวไปข้างฝ้าอย่างอยู่ครับพี่น้อง กล้องอาจจะไกลแน่แต่ว่าผมเฮ็ดแปลนไว้เหลือเห็นอยู่ครับ โบราณครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งขอนก็ครับเลี้ยวบ่เห็นโอ้บรรยากาศครับพี่น้อง หมอกควันแน่นะครับ เป็นแถวบ้านผมมีนครพนมนี่เป็นอยู่สองสามมื้อแล้วครับผม เพราะว่ามันมาแต่ไทยลาวครับ จีนนะครับจีนมันมา ผ่าทาง ประเทศลาวปลูกกล้วยมั้งครับนี่ เพิ่นว่ากันเนาะครับแต่จะจริงบ่จริงบ่รู้ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เลี้ยวมาก็ แม่นแล้วครับแต่ว่าจะมีป่าบ่ครับ เวลาครับผมอยู่ฝั่งโน้นเมื่อกี้นี่ ครับเบิกก่อน แต่มีตัวอยู่บ่ เมื่อวานนี้ พังทะลุออกเลยครับเพราะมาเฮ็ดใหม่หมดนะครับพี่น้อง เรือตะเก็ดครับเมื่อวานนี้ เรือตะเก็ดไว้ให้เบิ่งครับผม แต่มื้อนี้จะมีแต้มมีตู่บ่ล่ะครับ เงียบ เงียบครับผม คือเงียบอ่ะพี่น้อง โว้ เนี่ยอยู่ครับ ขออนุญาตเก็บครับผม เดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องแต้มสองมาแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปต่อพูดแล้วครับอีกหลังสุดท้ายครับหลังน้อย หลังคือมันม่านประจำแล้วครับ กับบอลั่นเมื่อวานนี้บอลั่นครับผม แต่ก็ได้ปลาทุกมื้ออยู่ครับพี่น้องเพราะมัน บางทีมัน ก็บ่ บ่จะขายเลยครับเอาง่ายๆได้ทุกมื้อครับ ไม่มีเวลานำครับพี่น้องนี่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอะ บุญตัวนี้ครับร้านประจำนี่ครับ อ่าครับร้านอีหลี่พี่น้อง ลั่นแต่ว่า มีคนมาก่อนครับผมพี่น้อง ครับ ไม้นะครับมาสอดเข้ามาในเล็กนี้ได้จังไดครับนี่ ครับนี่เอาไม้มาสอดเข้าเลยครับ ไผ่ปลาก็สอดไม่ได้หรอกครับรุ่นนี้ ว้ายเบิ่งครับเลยว่าสิมีแต้มมีตัวหยังบ่ครับหรือ เป็นจังได ลุ้นๆกันครับ เงียบกริบครับพี่น้อง โอ้มีปลาข้ออยู่ครับกับปูครับผม แสดงว่ามาเปิดเบิ้งซื่อๆครับพี่น้องซองล่างอะครับเปิดเบิ้ง อาจจะเป็นผ่านแดงก็ได้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นก่อนครับ มา มาพี่น้องมือเนี่ยซ้ำเลยจริง เอามาลูก เร็วครับงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับไปแล้วครับ โอ้ไม้ส่วนปาล์มครับพี่น้อง คึมเข้าอีกแล้วนี่ครับพี่น้องจ้ามันคึมมืดฝนบ่หรือว่า หมอกควันครับผม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดอยู่ครับผม ไม้สวนปาล์มก็มีอยู่หลังเดียวครับพี่น้องย้ายไปกับย้ายมาอยู่ ผมก็เอามาใส่ใหม่ๆครับผมพี่น้อง ใส่เมื่อวานตอนสิบโมงเนาะจะเป็นจังไดครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับ ก่อนที่น้ำจะแห้งหมดก่อนครับพี่น้อง แต่ทำการเกษตรหลายครับพันดูตัวดูดน้ำปีนี้ไปเร็วเลยครับ แห้งขอดแล้วครับพี่น้อง ผม จะมาเบิ่ง เฉพาะ ตัวที่ใส่ใหม่ก็ครับพี่น้องแล้วค่อยไปเบิ่งตัวเก่าครับผม ลุ้นว่าตัวใหม่นี่ ใส่ปุ๊บมันจะเข้าบ่ครับ ผมใส่เมื่อ ตอนสิบโมงเมื่อวานครับผม ปกตินะถ้าใส่แล้วตอนเย็นนะเข้าได้ก็มีได้ครับแต่ผมโอ้ยพี่น้อง พี่น้องครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะลั่นนะครับโอ้ย ถ้าเป็นจังใดครับ ถ้าปกตินะครับถ้าป่าเข้าจันละลั่นนะครับไม้ ไม้ตัวยาวๆนี่มันจะตกมาอยู่แบบนี้ครับผม แต่ว่ามันตกมาอยู่นี่ โอ้ยไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยครับ นกเจ้าก็บินขึ้นเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง อ่ะในใจก็มันลั่นแล้วครับเดี๋ยว ยามให้พี่ให้น้องบ้างครับ โอ้ ตอนมันบดีบนอย่างไงครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปมองแก้ก่อนครับ เกินคาดครับผม เกินคาดครับพี่น้องเกินคาดครับ โอ้ ก็เหลือเชื่ออยู่ได้ครับ มันจะเข้าไปวาบอันนี้ โอ้เดี๋ยวให้พี่ให้น้องมาครับ มุดดินบ่นยั่งเลยครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง โอ้เกือบโลอยู่นี่ครับผมว่า ม่านมาแล้วครับม่านมาแล้ว โอ้ ทีให้พี่น้องบึก ครับ ห้าโมงทีให้พี่น้องบึกครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ครับผม เอามาลูก มาละ ครับโอ้ น่าจะแปดขีดอยู่ครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้อง หมอกนะครับหมอกควันด้วยนะครับพี่น้อง อยู่ดีก็มืดเข้ามาครับผม เอามาต่อเสื้อยางใต้เพิ่งครับเสื้อยางใต้เพิ่งเป็นยังไงครับ จุดผมใส่ใหม่ครับผม บ่ลั่นครับมือนี้ ลั่นมาสองสามมือเลยซ้อนเลยได้ครับนะ ได้ตัวใหญ่สองตัวแล้วครับ แล้วก็ตัวน้อย ตัวนึงครับผม เห็นไหมครับ โอ้ลั่นครับพี่น้อง นี่ลั่นครับผม โอ้มีเต้มีตัวอยู่ครับเบิ่งเด่น เดี๋ยวฝั่งกับห้างชันเต้เข้าครับพี่น้องเดี๋ยว ผมลงไปเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ ครับพี่น้องครับ อยู่นี่เนี่ย ทีเดียวครับผม สามแต้มเนี่ยนะครับพี่น้องอยู่ข้างใน เอามาลูก ครับ หนึ่งสอง สามครับผม ทีเดียวสามแต้มเลยครับผม ปลาข้อสองครับ แล้วก็ปลา กาดตัวนึงครับผม ครับ อยากเก็บครับ ผม จากเก็บเรียบร้อยครับเราก็ไปต่อครับผม เดี๋ยวก็แจ้งเดี๋ยวก็มืดครับพี่น้องนะหมอกควันนะครับ ทางพูดก็คือแจ้งๆนะครับพี่น้อง ครับ นะครับ โอ้ครับ จันเอียงเลยครับผม คือคือครับ ไปเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม โอ้ย ผมขออนุญาตไปลงไปเอามาก่อนครับ มาพี่ให้น้องเบิ่งดูใหญ่ส่ำใด โอ้ ดูครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม นี่ครับพี่น้องขนาดแดดแซมแรมออกมาได้เนี่ยครับ มืดควันครับผม ถือว่าตึ๊บเลยล่ะครับนี่เที่ยงๆนี่ครับ เป็นครึ้มไปเลยครับใน ในจออาจจะแจ้งครับแต่ว่าจริงๆนี่มืดเลยครับพี่น้อง อ่าผมก็มัดไว้เพื่อครับเดี๋ยวจะได้ลงไปเอา ขึ้นมาแล้วก็กลับบ้านเลยครับพี่น้อง บ่อยากอยู่เหิ่งครับผม มีแต่หมอกแต่ควันครับผม เดี๋ยวไปเบิกกันอยู่บ้านครับอ่านไปนี้ครับผม อ่ะ ในบ้านทีให้ได้ ทีบางช่วงบางตอนก็ไม่ได้ที่อาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม มันตะฟังมันชันไหมครับพี่น้อง อ๋อครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ได้หลายแต้มอยู่ครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ช่องผมเด้อครับ แล้วพบกันมื้อเช้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อยู่ดีมีแหงกันสุขผู้สุขคนครับผม